ด่วนทั่วโลกจับตาครับจีนญี่ปุ่นอึ่งจีนญี่ปุ่นอึ้งครับU21 ไทยพังงาดขึ้นเบอร์1เอเชียสื่ออย่าง FIVB ก็ชี้ครับว่าชิงแชมป์โลกหนนี้ไทยเองก็มีลุ้นแชมป์ปิดท้ายกันที่อาเซียนชูฮกไทยครับหลังจากแข่งขันซีวีลีกสาวฟิลิปปินส์บ่นคิดถึงอาหารไทยที่นั่นมันวิเศษมากติดตามกันได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมแม่เริ่มต้นคลิปมาแอดก็ปล่อยฮาไป1สเต็ปนะครับสร้างสีสันกันเพราะว่าเรื่องนี้ไม่เป็นเรื่องเครียดครับเป็นเรื่องที่น่าดีใจด้วยซ้ำเพราะสาวไทยชุดอายุ 21 ปีเนี่ยโอ้โหทำผงาดทำช็อกเอเชียกันเลยทีเดียวเรื่องนี้ก็ต้องมาติดตามความเคลื่อนไหวครับเกี่ยวกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีที่ล่าสุดเนี่ยได้ออกเดินทางจากประเทศไทยถึงกรุงอิสตันบูลประเทศตุรกีและก็ต้องใช้เวลารออีก 10 ชั่วโมงก่อนที่จะออกเดินทางจากประเทศตุรกีเนี่ยไปยังประเทศเม็กซิโกครับซึ่งเวลาช้ากว่าเราประมาณ 13 ชั่วโมงและจากนั้นเนี่ยสาวไทยของเราก็จะเดินทางต่อไปยังเมืองเลออนครับสถานที่จัดการแข่งขันในศึกวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีชิงแชมป์โลกโดยครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นทริปที่สุดโหดเลยครับเพราะเดินทางถึง 38 ชั่วโมงกว่าจะถึงเม็กซิโกครับซึ่งชิงแชมป์โลกครั้งนี้ไทยเราเองก็จับมาอยู่ในสาย A ร่วมกับเจ้าภาพเม็กซิโกอียิปต์ญี่ปุ่นโดยแมตช์แรกเนี่ยเราจะต้องพบกับอียิปต์และแมตช์ที่2ก็พบกับเม็กซิโกและแมตช์ที่3ก็พบกับญี่ปุ่นตามลำดับเลยนะครับซึ่งก็มีทีมเอเชียอย่างญี่ปุ่นที่เราต้องแก้แค้นล้างแค้นกันด้วยนะครับแต่เรื่องที่ทำให้เราเนี่ยต้องขนลุกขนชันกันเลยทีเดียวครับก็คือเรื่องล่าสุดเนี่ยมีเรื่องให้ชื่นใจครับเมื่อ FIVB ได้ประกาศอันดับโลกในรุ่นอายุ 21 ปีซึ่งก่อนหน้าแข่งขันเนี่ยอันดับโลกของทีมชาติไทยเราก็อยู่อันดับที่ 11 ร่วมกับตุรกีครับมีอยู่ 34 คะแนนโดยแบ่งคะแนนเนี่ยมาจากการแข่งขันชิงแชมป์โลกเมื่อปีก่อนที่สาวไทยเราคว้าอันดับ 14 ของโลกได้มา 12 คะแนนและก็จากรายการชิงแชมป์คอนติเนนตัลครับที่สาวไทยเนี่ยรั้งอันดับที่ 4 เก็บเพิ่มมาได้อีก 22 คะแนนทำให้เราอยู่อันดับที่ 11 ของโลกตอนนี้ส่วนในระดับเอเชียเนี่ยเรียกว่าช็อกกันเลยทีเดียวครับเมื่อไทยเราครองเบอร์ 1 ของเอเชียอยู่ตอนนี้ฟังไม่ผิดครับไทยเรารั้งเบอร์ 1 ของเอเชียในรุ่นอายุ 21 ปีส่วนอันดับ 2 เนี่ยเป็นของญี่ปุ่นอันดับ 3 เป็นของจีนและอันดับ 4 เนี่ยก็เป็นของเกาหลีใต้ครับโอ้โหเรียกว่าช็อกกันทั้งเอเชียเลยทีเดียวคือมีไม่บ่อยครับที่เราจะครองเบอร์ 1 แบบนี้แต่ถ้าพูดถึงฟอร์มโดยรวมในชุดเยาวชนของไทยเนี่ยแต่ละชุดก็ทำฟอร์มดีมาโดยตลอดครับอย่างเช่นล่าสุดกับการแข่งขันชิงแชมป์โลกชุด U19 ครับสาวไทยเราก็จบอันดับที่ 6 ของโลกจากทั้งหมด 24 ทีมคือชนะทั้งจีนชนะทั้งบัลแกเรียแคนาดา และก็เล่นอย่างสูสีกับญี่ปุ่น คือฟอร์มโดยรวมเนี่ยเราดีมากนะครับทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุดเยาวชน ชุดใหญ่เนี่ยก็เพิ่งคว้าแชมป์ซีวีลีกมา และชุดเยาวชนก็เพิ่งจบอันดับที่ 6 ของโลกแซงจีนด้วยนะครับในชุด U19 ของเราล่าสุดเนี่ยก็ทำเอาจีนเนี่ยอึ้งกันไปเลยทีเดียวครับเมื่อเห็น ranking ระดับโลก เพราะว่าทีมเยาวชนของจีนเนี่ยเพิ่งคว้ารองแชมป์โลกมาเหมือนกัน และชุด U21 ปีของเขาเนี่ยก็เพิ่งคว้าแชมป์มหาวิทยาลัยโลกมาได้นะครับแต่เราดันแซงซะงั้นเลย เรียกว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับสาวไทยเรา มีเรื่องให้พีคอยู่ตลอดครับกับกีฬาวอลเลย์บอล ยิ่งเชียร์ยิ่งมันครับ ยิ่งเชียร์และก็ยิ่งสนุกสำหรับช่วงนี้ทำเอาจีนเนี่ยหัวร้อนกันเป็นแถวเลยครับ และสื่อของจีนเนี่ยเขาก็ได้ออกมาเล่นข่าวนี้เหมือนกันครับ เขาก็ออกมาพาดหัวใหญ่เลยว่า การแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้เนี่ยเขาเองก็น่าจะเผชิญกับความยากลำบากในการคว้าแชมป์เพราะว่ามีทีมเก่งๆมากมายที่รออยู่ รวมถึงฟอร์มการเล่นของหลายๆทีมที่ยังยอดเยี่ยม เช่นเซอร์เบียและก็ไทยที่เพิ่งชนะชุด U19 ของจีน ถึงแม้ว่าจะคว้าแชมป์มหาวิทยาลัยโลกมาได้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะคว้าแชมป์ครั้งนี้ ล่าสุดเนี่ยจีนชุดเยาวชนของเขาก็เพิ่งอุ่นเครื่องแพ้เซอร์เบียมาครับ สื่อหลายๆสื่อของจีนก็บ่นยับเลยว่าจะได้แชมป์หรือเปล่ากับรายการนี้ เพราะขนาดอุ่นเครื่องก็ยังแพ้เซอร์เบียแล้วนะครับสำหรับจีนรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีที่เขาส่งมาแข่งขันรายการชิงแชมป์โลก เป็นชุดเดียวกันครับที่ได้แชมป์มหาวิทยาลัยโลก โดยจีนเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเต็งหนึ่งครับ ยากที่จะเอาชนะได้ยังไงก็มาดูกันว่าจีนเนี่ยจะไปถึงรอบไหน ซึ่งถ้าเจอไทยอีกเนี่ยก็น่าจะมีมันกันแล้วครับครั้งนี้ ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 2 ของเอเชีย และอันดับ 1 ของโลกเนี่ยก็ตกเป็นของทีมชาติอิตาลีครับที่มีคะแนนรวมอยู่ที่ 130 คะแนน จากการคว้าแชมป์โลกเมื่อปีก่อนครับได้เพิ่มมา 100 คะแนน และก็คว้าแชมป์คอนติเนนตัลทำให้บวกเพิ่มมาอีก 30 คะแนน ซึ่งอิตาลีเนี่ยเขาก็มีฟอร์มร้อนแรงมากๆนะครับเป็นหนึ่งทีมที่น่ากลัว แต่ว่าไม่ได้อยู่สายเรา สายเรามีเม็กซิโก อียิปต์ และก็ญี่ปุ่น คือสู้กันมันนะครับ ไทยเราเองก็ยังมีลุ้น เพราะว่าทั้งอียิปต์และก็เม็กซิโกเนี่ยน่าจะไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับ เราน่าจะสู้ได้ ส่วนอีกเรื่องนึงครับ เรียกว่าเป็นความฮอตของการเป็นเจ้าภาพไทยเรากับรายการซีวีลีกสนามที่ 2 เนี่ย โดยสนามนี้ไทยเราก็คว้าแชมป์ได้เหมือนเดิมครับ เอาชนะเวียดนามไป 3-0 เซตการแข่งขันเนี่ยจบไปแล้วครับ แต่ความประทับใจยังอยู่ครับ ครั้งนี้อาเซียนประทับใจมาก โดยเฉพาะตบสาวฟิลิปปินส์เนี่ยแทบไม่อยากจะกลับบ้านครับ แกก็บ่นว่าคิดถึงอาหารไทยมากๆ ซึ่งสื่อของฟิลิปปินส์เนี่ยถึงกับตีข่าวใหญ่เลยครับ บอกว่าเบลล่าบีเรนกับดูโรมาลเนี่ยเปิดใจครับว่าคิดถึงอาหารไทยมาก ซึ่งสื่อของฟิลิปปินส์เขาก็มาบอกว่ารายการซีวีลีกเนี่ยถึงแม้ว่าฟิลิปปินส์จะยังคงไร้ชัยชนะ แต่ว่าสาวฟิลิปปินส์เองจะไม่ยอมกลับบ้านมือเปล่าอย่างแน่นอนเพราะว่าโซโลมอนคว้ารางวัลนักตบตรงข้ามยอดเยี่ยมในประเทศไทย และอย่างไรก็ตามผู้เล่นอย่างเบเรนและก็โดโรมาลพวกเขาวางแผนไว้ว่าจะใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดในประเทศไทย โดยบีเรนเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากไปตลาดกลางคืน ได้ยินมาว่าตลาดกลางคืนเนี่ยสนุกและใหญ่มากๆ ส่วนอีกคนนึงก็เป็นโดโรมอนครับเขาก็บอกว่า ฉันเนี่ยอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงนี่เป็นของโปรดของฉันที่นี่ในประเทศไทยเนี่ยครับก็คือสื่อของฟิลิปปินส์เองเขาก็ออกมาตีข่าวนี้เหมือนกันบอกว่านักกีฬาของเขาเนี่ยชื่นชอบอาหารไทยมากและบางคนก็ยังไม่อยากกลับครับอยากเดินตลาดที่ไทยก่อนเพราะว่าตลาดของเราเนี่ยมันยิ่งใหญ่และก็อาหารสตรีทฟู้ดเนี่ยเป็นอะไรที่ปังมากครับสำหรับอาหารสตรีทฟู้ดของเราขนาดนักกีฬาเวียดนามเองก็ยังติดใจครับก่อนหน้านี้สื่อเวียดนามเองก็ตีข่าวว่านักกีฬาของเขาเนี่ยซื้ออาหารสตรีทฟู้ดของไทยกลับไปกินที่โรงแรมหลังจากแข่งขันซีวีลีกเสร็จซึ่งนั่นก็เป็นเนื้อโคขุนนั่นเองครับสื่อเวียดนามเองก็รายงานว่าเขาซื้อบาร์บีคิวเสียบไม้ครับแต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยเป็นโคขุนครับโดยตอนนั้นเองเวียดนามเองก็ยกยอเลยนะว่าอาหารไทยของเราเนี่ยเป็นอะไรที่ถูกปากเวียดนามมากเพราะว่านักกีฬาของเวียดนามหลายๆคนไปที่ต่างประเทศเนี่ยอาหารไม่ถูกปากและก็เป็นปัญหาใหญ่มากสำหรับเรื่องของโภชนาการที่ไปแข่งต่างประเทศแต่ว่ามาไทยเนี่ยกลับเป็นคนละเรื่องครับเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยเหมาะสำหรับวัฒนธรรมอาหารที่นี่ซึ่งอาหารไทยริมทางเนี่ยมีชื่อเสียงไปทั่วโลกด้วยอาหารที่สวยสะดุดตาและก็ราคาย่อมเยาเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วอาหารไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็ถูกปากชาวเวียดนามด้วยเนี่ยครับช่วงนั้นสื่อของเวียดนามเองก็ยังชื่นชมเราแล้วฟิลิปปินส์เองก็ยังติดใจครับกับบรรยากาศของประเทศไทยที่กระหึ่มเหลือเกินครับเชียร์อย่างสนุกสนานทำเอาชาติอาเซียนหลายชาติเนี่ยติดใจกันระงมเลยแต่ว่าถึงยังไงเนี่ยก็อย่าลืมเชียร์ครับกับศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปียังไงอย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยของเราครับพบกับอียิปต์อันดับ 8 ของโลก เม็กซิโกอันดับ 15 ของโลกและก็ญี่ปุ่นอันดับ 13 ของโลกยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันเอาละครับส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกยอดไลค์ของท่านเนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีให้กับแอดมินมากๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ